ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ 6.2 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
สังฆมหาเศรษฐีจึงเป็นฝ่ายเอ่ยถามว่าเพื่อนมาหาเราในครานี้ท่านมีธุระอันใดเช่นนั้นหรือฝ่ายของปิริยะมหาเศรษฐีเมื่อได้ยินคำถามแล้วก็มีทีท่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก่อนที่จะกล่าวตอบออกมาว่าข้าพเจ้านั้นก็นับว่าไม่มีธุระสำคัญอันใดกับท่านหรอก แต่เป็นเรื่องที่สำคัญกับฝ่ายของข้าพเจ้าเองมากที่สุดสังฆมหาเศรษฐีรู้สึกสงสัยจึงถามออกมาว่า สำคัญมากเลยอย่างนั้นหรือปิริยะมหาเศรษฐีพยักหน้าพร้อมกล่าวว่าสำคัญมากจริงๆสังฆมหาเศรษฐีจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านก็กล่าวออกมาเถิด เมื่อได้รับโอกาสแล้วปิริยะมหาเศรษฐีก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นของตนอันผกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ทำให้เปลี่ยนจากสถานะมหาเศรษฐีสู่คนยากคนจนโดยละเอียดในขณะที่ผู้เป็นภรรยานั่งฟังผู้เป็นสามีเล่าเรื่องราวดังกล่าวอยู่นั่นนางก็พลันรู้สึกย้อนเวลากลับไปเผชิญเหตุการณ์เหล่านั้นอีกคราจึงอดไม่ได้ที่น้ำตาจะไหลพรากออกมาอย่างไม่รู้ตัวอีกด้วย จนตอนสุดท้ายปิริยะมหาเศรษฐี จึงได้ขอให้ทางฝ่ายของสังฆมหาเศรษฐีช่วยกอบกู้ฐานะตนกลับมาบางส่วนก็ยังดีสังฆมหาเศรษฐีถอนหายใจก่อนที่จะ กล่าวออกมาว่าอย่าเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดไปแล้วเลยนะ ปล่อยให้มันผ่านไปเถิดชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนี้เองบางครั้งก็มีฐานะร่ำรวยบางครั้งก็มีสภาพสิ้นไร้ไม้ตอก หามีความแน่นอนอันใดได้ไม่ ส่วนเรื่องที่ท่านขอมานั้น ท่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลข้าพเจ้ายินดีช่วยท่านแน่นอน แต่หากไม่ใช่ช่วยท่านแค่เพียงส่วนเดียวกลับจะกอบกู้ฐานะท่านให้กลับมาดีดังเดิมอีกด้วย เมื่อสิ้นคำของตนเองแล้วสังฆมหาเศรษฐีก็ให้บริวารที่เป็นคนใกล้ชิดเข้ามาแล้วช่วยดำเนินการจัดสรรปันส่วนทรัพย์ สมบัติที่ตนครอบครองออกมาเป็นสองส่วนที่เท่าๆกัน จากนั้นก็มอบทรัพย์หนึ่งในสองส่วนเหล่านั้นพร้อมด้วยบริวารจำนวนหนึ่งให้กับปิริยะมหาเศรษฐี เมื่อเห็นเรื่องนี้แล้วปิริยะมหาเศรษฐีก็บังเกิดความปิติเป็นอันมากจนร่างกายสั่นเทิ้มพลางร้องไห้โฮออกมาเสียงดังอาการดังกล่าวเกิดขึ้นกับผู้เป็นภรรยาอีกด้วยสังฆมหาเสนสถีเห็นแล้วจึงเข้าไปปลอบประโลมเวลาผ่านไปเมื่อปิริยะมหาเศรษฐีกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกคราจึงเอ่ยคำออกมาว่าข้าพเจ้าขอบพระคุณท่านมากในการช่วยเหลือในครานี้ยิ่งนัก สังฆะ มหาเศรษฐี กล่าวตอบว่าด้วยทรัพย์สินและบริวารที่ข้าพเจ้ามอบให้ท่านในครานี้คงจะทำให้ความปรารถนาของท่านสุขสมหวังเป็นแน่เอาเธอบัดนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วท่านจงรีบเดินทางกลับไปยังเมืองพาราณสีเถิด ภายหลังการกล่าวอำลาด้วยความจริงใจของทั้งสองฝ่ายแล้วปิริยะมหาเศรษฐีพร้อมด้วยเหล่าบริวารต่างก็ออกเดินทางกลับเมืองพาราณสีพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติที่ได้รับมา40 โกติหรือ400 ล้านที่ทางสังฆมหาเศรษฐีได้มอบให้มาด้วยความยินดอนปรีดาด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทั้งสองสามีภรรยาได้กลับมามีฐานะ มหาเศรษฐีอีกคราหนึ่งจากทรัพย์สินที่ได้รับมานั่นเอง นอกจากนี้ปิริยะมหาเศรษฐียังได้นำทรัพย์สินที่ได้มาเหล่านี้ไปลงทุนทำการค้าจนได้ผลตอบแทนงอกเงยกลับมาจนทำให้มูลค่าทรัพย์สินของเขากลับมามีมากถึง80 โกติหรือ800 ล้านดังเดิมอีกครา ในขณะที่ปิริยะมหาเศรษฐีกลับมารุ่งเรืองขึ้นมาอีกครานั้นเองฝ่ายของสังฆมหาเศรษฐีกลับมีสถานะที่ตกต่ำลงกิจการร้านค้ากลับขาดทุนลงทุนการค้าใดก็ล้มเหลวในท้ายที่สุดก็สิ้นเนื้อประดาตัว เขาเองต้องมากลับกลายเป็นคนยากคนจนเหมือนดั่งที่ปิริยะมหาเศรษฐีเคยเป็น เมื่อสังฆมหาเศรษฐีพบเจอสถานการณ์เช่นเดียวกันกับที่ปิริยะมหาเศรษฐีเคยเจอคือหามีเพื่อนฝูงคนรู้จักใดๆที่เคยไปมาหาสู่ในเมืองราชคฤห์ยินดีที่จะอุปถัมภ์ค้ำจุนสังฆมหาเศรษฐีก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปหาปิริยะมหาเศรษฐีที่เมืองพาราณสีเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เดินทางไปถึงเมืองพาราณสีแล้วสังฆมหาเศรษฐีก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปยังที่พำนักของปิริยะมหาเศรษฐี โดยก่อนที่เข้าไปนั้นสังฆมหาเศรษฐีได้กล่าวกับผู้เป็นภรรยาของตนว่าที่รัก พี่ว่าคงจะเป็นการไม่ เหมาะสมเท่าใดนักที่น้องจะเข้าไปหาปิริยะมหาเศรษฐีพร้อมกันกับพี่เพราะมันไม่สมเกียรติพี่ขอให้น้องไปรอพี่ที่ศาลากลางเมืองนี้ก่อนจะดีกว่านะ